สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกของที่ร้านนะคะ ช่วงนี้ก็ต้นไม้วงการต้นไม้ก็ราคาเริ่มซบเซาลงเนาะ ก็เลยหันมาทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ แล้วก็มีตัวแหนแดงหรือว่าไมโครฟิล่าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกหอยที่ฟักจากไข่ได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ อันนี้คือคัดไซส์มาไว้ในกะละมังนะคะ ยังไงฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ อาชีพหลักตอนนี้ก็คือปลูกต้นไม้ด้วย เลี้ยงหอยเพิ่งทำได้ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนนะคะ แล้วก็มาอยู่กับพี่สาวที่ริมโขงตรงนี้นะคะ ใครที่เคยมาเที่ยวหนองคายน่าจะจำบรรยากาศได้เนาะ อ่ะว่ากันด้วยเรื่องหอยต่อนะคะ อันนี้คือเพาะนะคะ เลี้ยงมีแม่พันธุ์ชุดแรกที่ซื้อมาประมาณ 10 คู่นะคะ จากพี่สาวที่อุดรเนาะ ช่วงนี้ใครที่อยากได้ไข่ไปเลี้ยงเองไปฟักเองนะคะ ยินดีแนะนำมีขายแล้วก็แนะนำให้ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะดู อันนี้คือคัดเมื่อวานนะคะ อันนี้จะเอามาขุนต่อในกะละมังนะคะ ระหว่างที่รอบ่อนะคะ อันนี้เลี้ยงธรรมชาตินะคะ ไม่เน้นหัวอาหารนะคะ อาหารหลักเขาก็จะเป็นแหนนะคะ แหนแดง ใบกล้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า อันนี้มันจะเป็นชุดแรกนะคะ น่าจะออกจากไข่มาได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ ดูความแตกต่างของไซส์เขานะคะ อันนี้น่าจะประมาณเหรียญบาทกับเหรียญ5นะคะ ไซส์นี้เหรียญบาทนะคะ ไซส์นี้เหรียญ5นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะมีไม่เยอะประมาณ10 กว่าตัวนะคะ สีก็จะสวยแล้วนะคะ อันนี้ก็คัดไซส์ออกมาเมื่อคืนยังคัดไม่หมดนะ จะมีบ่ออนุบาลนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจะพาไปดูบ่อเลี้ยงตัวแม่พันธุ์แล้วก็บ่ออนุบาลลูกๆเขานะคะ หอยตัวนี้เลี้ยงง่ายนะ ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยกลับไปบ้านต่างจังหวัดก็2 อาทิตย์นะคะ เกือบ2 อาทิตย์นะคะ ปล่อยน้องหอยไว้ เอาสาหร่าย เอาใบกล้วย ใบตำลึงไว้ให้นะคะ น้องๆก็อยู่ได้เนาะนะคะ ดูแลไม่ยากเลยนะคะ ไปเที่ยวได้สบายนะคะ ผิวสีเหลืองทองสวยแบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้ไข่นะคะ มีขายรังละ 15-20 บาทนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ ก็ไปถึงลูกค้าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ฟักออกจากไข่พร้อมลงบ่อลงกะละมังได้เลยนะคะ แบบนี้นะ โอเค อันนี้เป็นคลิปแรกของหอยเชอรี่สีทองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นอาชีพใหม่ นะคะ อาชีพเสริมนะคะ ทดลองทำดูก็แกะเนื้อขายนะคะ แพลนไว้แกะเนื้อขายแล้วก็จะเลี้ยงลงบ่อดินด้วยนะคะ แล้วก็จะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือส่งง่ายสุดก็จะเป็นไข่เนาะช่วงนี้นะคะ เลี้ยงด้วยแหนแดงไมโครฟิล่านะคะ มีแถมให้ทุกออเดอร์นะ ใครที่อยากได้ไข่นะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้ 20 บาทนะคะ พอแล้วก็รังเล็กๆนะคะ รังเล็กๆน้อยๆก็จะขาย 15 บาทนะคะ อันนี้ก็ได้เป็น100ตัวแล้วนะลูกค้านะ ใครอยากได้ทักมาได้เลยหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0839929388 นะคะ หรือว่าจะทักไปที่ Facebook ส่วนตัวของที่ร้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ฝากด้วยค่ะ